สวัสดีครับกับผมสิบเอกธีรพันธ์ถาวระ วิศวกรการแพทย์โรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา วันนี้กับผมจะมาแนะนำการใช้งาน เครื่องผลิตออกซิเจนทางการแพทย์นะครับ ลำดับต่อไป เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆมีดังต่อไปนี้ครับ 1. เครื่องผลิตออกซิเจน 2. กระบอกใส่น้ำเพื่อให้ความชื้น 3. สายที่ให้ออกซิเจนกับตัวคนไข้ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการใช้งานของเครื่องผลิตออกซิเจนทางการแพทย์นะครับ เรานำกระบอกนะครับกระบอกที่เพื่อที่จะใส่น้ำ ที่ผ่านการกรอง ได้มาตรฐานที่หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ วันนี้เราใช้น้ำของโรงพยาบาลค่ายสุรนารี ที่สั่งผลิตนะครับมา การเติมน้ำนะครับก็คือจะให้ อยู่ กึ่งกลางระหว่างขีดล่างกับขีดบนนะครับอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างหรือสูงกว่าขีดบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำ มาใส่ที่ ช่องเก็บกระบอก นะครับในลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อไปครับก็คือนำสายที่ต่อออกซิเจนนะครับ ต่อเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจน ลักษณะจะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้แบบนี้นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือนำสายนะครับ ต่อเข้ากับกระบอกน้ำนะครับในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้กับคนไข้ ให้ตั้งอยู่ฉากลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ครอบมาที่ หลังหูนะครับ แบบนี้นะครับปรับระดับให้เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับแบบนี้ นะครับ การใช้ก็คือครอบเข้าที่ศีรษะนะครับ ไปขั้นที่จมูกในลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนการใช้งานนะครับก็คือเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเครื่องจะทำงานพอเสียงติ๊ดจบนะครับ ให้ปรับ เกณฑ์ระดับออกซิเจนนะครับให้อยู่ นะครับใน3 ลิตรนะครับประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อะไรยังไง พอใช้งานเสร็จนะครับ ต่อไปก็คือ วิธีการปิดการใช้งานของเครื่องก็คือเราหมุนนะครับ ปรับนี้ระดับมาที่0นะครับ ปิดเอาไว้ แล้วก็ปิดตัวที่ตัวเครื่อง นะครับ ลักษณะแค่นี้นะครับ